นั่งก่อนสิ เดี๋ยวผมทำแผลให้
คุณพีมครับ ผมว่าตรงนั้นไม่มีแผลนะครับ และอีกอย่างหนึ่ง ผมว่าตอนนี้เราใกล้กันเกินไปแล้วครับ
แล้วทำไมผมจะอยู่ใกล้คุณไม่ได้ ในเมื่อคุณเป็นบอดี้การ์ดผม คุณก็ต้องอยู่ใกล้ผมสิ ใช่ใช่ไหม
แต่ตอนนี้ผมรู้สึกว่า ผมต้องปกป้องตัวผมเองจากคุณมากกว่านะครับ
ผมเบื่อจะเล่นเกมนี้กับคุณแล้วนะ คุณทัน คุณยอมแพ้มันเถอะ คุณมาอยู่กับผม เป็นคนของผม มาดูแล
คือ ดูแลเรื่องความปลอดภัยของคุณพีมเนี่ยก็ส่วนหนึ่งนะครับ แต่ว่า ถ้าจะให้ดูแลเรื่องอื่นเนี่ย ไม่ได้อยู่ใน job description ครับ
คุณก็รู้คุณหนีผมไม่พ้นหรอก
ผมไม่เข้าใจครับคุณพีม งานนี้คุณใช้ใครทำก็ได้ แต่ทำไมต้องเป็นผม สวัสดีครับต้าห์อู๋ครับ
สวัสดีครับ อโปนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ยาวๆ
อ่า
ยาวๆไปถึงเช้าวันพรุ่งนี้เลย
ป้ายไฟเยอะมากเลยนะครับ เนี่ยวันเนี้ย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากเลยครับ
ขอบคุณครับ
เพราะว่า ทุกคน
อ่ะ
อ่ะ
อยากอยากได้ยินเราพูดถึงเรื่องเมื่อกี้สักหน่อยไหมครับ
เฮ้ย
โอ้ย
เมื่อกี้เมื่อกี้อะไรนะเมื่อกี้อะไรนะวิกกงวิกเคตอะไรนะ
อุ้ย
เอ้ย
เมื่อกี้ก็เป็นผลพวงของปีนี้ครับเพราะว่าจริงๆปีนี้เราก็มีโอกาสได้แสดงซีรีส์เหมือนกัน
ใช่ครับ
ใครดูแล้วบ้างครับ Century of Love ครับ
รสนิยมดีกันทั้งนั้นเลย
ดี
เพราะอะไร
ครับ
เพราะว่าเสียงกรี๊ดนี้ก็คือกรี๊ดเผื่อแฟนๆที่อยู่ต่างประเทศด้วยถูกต้องไหมคะ
อ่า
เดี๋ยวต้องเผื่อเหรอเขาเพิ่งไปมาไม่ใช่เหรอ
มีอีกหลายประเทศเลยครับพี่
นี่ไง
อ่
บอยที่ต้องไป
อยากเอาเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะกระแสตอบรับไม่ได้ดังแค่ในประเทศอ่ะ
ายังไงยังไงเล่าให้ฟังหน่อยไปประเทศไหนมามั่ง
อ่าก็ช่วงที่ผ่านมาครับก็เริ่มตั้งแต่เดือนที่แล้วครับพี่อุ้มก็
ค่ะ
ครับ
เราได้มีโอกาสได้ออกแบบเดินทางไปแฟนมีตที่ต่างประเทศก็ได้แบบเริ่มต้นที่เมืองแบบมาเก๊าอ่ามาเก๊าฮ่องกงแล้วก็ได้ไปอีกหลายๆเมืองเลยครับพี่บอย
ครับได้ไปแบบทั้งทั้งกัมพูชานะครับผมแล้วก็ที่เพิ่งไปมาเลยก็คือชิเต่าครับแต่ว่าเดี๋ยวก็จะมีไปเกาหลีเวียดนามอีกครับ
ใช่ครับ อ่า
อ้าวล่ะ อ้าวล่ะแฟนๆเป็นไงให้การตอบรับดี
ใช่ครับปีนี้แบบปีนี้แบบคนที่แบบว่าคนเขาอินกับซานวีเยอะมาก
ใช่ครับ
เราก็ดีใจครับแต่ว่าอันนี้พร้อมไปสู่เรื่องต่อไปหรือยังนะครับ
นี่ป้ายยาแล้วค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะเมื่อกี้เมื่อกี้เท่าที่เห็นเมื่อกี้
ครับ
เออคุณเป็นบอดี้การ์ดเขาใช่ไหม
ใช่ครับ
ครับแต่ทำไมเจ้านายคุณรุกคุณหนักมากเลย
ก็เขาคงน่ารักมั้งครับ
น่า
ก็ผมเองก็คงต้องการคนที่มาเติมเต็มแล้วก็รักผมจริงๆ
คือยังไงอ่ะ มันคือเรื่องต่อไปเหรอ
ครับก็เรื่องต่อไปนะครับจะได้ปกป้องเขาทั้งในหน้าที่และชีวิตครับ
นี่สารภาพเลยนะว่าสองคนนี้นะ เป็นคนที่ทำให้พี่อุ้มเข้าใจที่สุดกับคำว่าฟินหมอนขาดอ่ะมันอย่างนั้นจริงๆเรื่องต่อไปที่คุณผู้ชมจะได้ฟินหมอนขาดเนี่ยชื่อเรื่องว่าอะไรคะ
The Wicked Game
เอ๊เสียดายนะครับไม่น่ามีปืนเลยนะครับ
วันนี้ไม่มีปืนเนาะ
ไม่มีปืนครับพี่บอย
อ่าปืนพี่แจมไปไหนแล้วเก็บอ่าเป็นไมค์แทนแล้วกันเอาไมค์เป็นไมค์แทน
อ่าครับก็เป็นเรื่องใหม่ของพวกเราสองคนเองครับ The Wicked Game นะครับผมก็จะทางช่องวันสามสิบเอ็ดปีหน้า สองพันยี่สิบห้า ได้เห็นแน่นอนนะครับผม
ครับฝากติดตามทางช่องวันสามสิบเอ็ดด้วยนะครับ
ครับผมต้าห์อู๋ออฟโรดครับขอบคุณ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ